สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นเกมที่กำลังมาแรงเลยนะครับสำหรับเเกมที่เป็นแนวของอนิเมะนะครับในรูปแบบของ Turn Based เนาะ ซึ่งเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่อ้างอิงจากในตัวอนิเมะเลยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาอธิบายนะครับสำหรับการ รี ไอ ดี เนาะแล้วก็ระบบคร่าวๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังสนใจนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าเมนูเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้นะครับเกมก็ให้บริการในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีแล้วก็ Japan เนาะซึ่งสองเซิร์ฟนี้นะครับก็เปิดให้ก่อนเนาะแล้วก็จะมีข่าวที่ตอนนี้น่าจะ confirm เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับซึ่งค่ายที่นำเข้ามาก็จะเป็นค่ายของ Garena นั่นเองนะครับซึ่งจะเข้ามาในเดือนประมาณเดือนกรกฎาเนาะซึ่งก็ใครที่กำลังรอเซิร์ฟไทยอยู่ก็อาจจะมาลองในเซิร์ฟของญี่ปุ่นเลยก็ได้นะครับจะได้แบบว่ามีความรู้ในการเล่นเนาะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับตอนนี้ก็อยู่กันที่หน้าต่างของเมนูหลักเนาะ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็เขาจะให้เราพิมพ์ในส่วนของวันเดือนปีเกิดซึ่งจะเป็นการกำหนดเนาะว่า ให้ user นั้นเนี่ยสามารถเปย์เงินให้กับเกมนี้ได้เท่าไหร่เนาะในต่อเดือน อ่าซึ่งถ้าเราใส่ไปเสร็จปุ๊บก็จะ กดทางปุ่มสีส้มเนาะอ่าเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบเกมครับ อ่านี่ก็จะเป็นหน้าตาของเกมนี้เนาะซึ่งก็มีภาพที่สวยงามนะครับในส่วนตัวเนี่ย สำหรับระบบเครื่องที่ผมกำลังใช้เล่นอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้แรงมากเนาะก็ปรับ ค่อนข้างที่จะกราฟิกต่ำพอสมควรนะครับ แต่ก็สามารถปรับให้สูงขึ้นกว่านี้ได้เนาะ สำหรับใครที่เครื่องไหวนะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับก็จะมี มี cutscene ให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งเป็นภาพที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อ่านี่เริ่มต้นมานะครับเขาก็จะให้เราหัดลอง test ระบบเกมสำหรับพื้นฐานนะครับในการเดินหรือว่าทำ quest เบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในส่วนของเกมนี้นะครับก็จะมีระบบ ปุ่ม auto ด้วยเนาะที่จะทำให้เราเดินไปได้นะครับ อ่านี่แล้วก็จะมีการตัดฉากของใน scene ของอนิเมะนะครับซึ่งเป็น cutscene ที่ทำมาตรงในเนื้อเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับอ่าแล้วเราก็ข้ามได้ด้วยเนาะ อ่าก็จะไม่เสียเวลานะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเล่นให้ดูกันนะครับว่าสำหรับ ไอ ดี ใหม่เนี่ยเราจะได้ทำอะไรบ้างและควรทำอะไรบ้างนะครับ อ่าตอนนี้ก็เดินไปตามที่ quest เขากำหนดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมข้ามไปเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น quest แรกนะครับในการทำภารกิจของเกมพื้นฐานนะครับ อันนี้ก็จะให้เราไปคุย เราก็คุยไป สำหรับใครที่ซีเรียสเรื่องภาษาญี่ปุ่นนะครับผมบอกว่าน่าจะ เอ่อไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับถ้าเราลองเล่นไปแล้วสักพักหนึ่งเนี่ยก็น่าจะจำได้เนาะ แต่ส่วนในเรื่องของ skill เนี่ยถ้าใครสนใจจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอ่อจะมีคลิปทำคลิปออกมาแปลในตัวละครแต่ละตัวให้ดูกันด้วยนะครับก็ยังไงก็กดติดตามกันไว้นะครับ
さんがつ、小春タンポポの綿毛舞う頃、年に一度
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเนาะที่จะไปเอากิมมัวสำหรับเด็กอายุที่ครบสิบห้านะครับซึ่งพระเอกก็ไม่ได้ตามระเบียบนะครับอ่าแล้วก็จะมี
クローバー王国。
quest ขึ้นมา อ่ามาที่ฉากนี้นะครับก็จะ ยูโน่เนี่ยจะโดน จะโดนดักปล้นเนาะ อ่าเดี๋ยวผม skip ไปเลยแล้วก็พระเอกที่ เดินเข้ามาเจอนะครับแล้วก็สู้กับไอตัวนี้ไอตัวโซ่ อ่ามี cutscene แบบมีให้ดูเรื่อยๆเลยแล้วแบบภาพสวยมาก คือถ้าแบบมือถือใครสเปคไหวเนี่ยก็แนะนำให้แบบเปิดสุดไปเลยเนาะจะได้แบบว่าเห็นภาพที่สวยงามนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็น quest ที่เราสามารถแบบว่าลอง test ระบบในการต่อสู้นะครับซึ่งระบบของเกมนี้ก็ถ้าใครที่แบบว่าเคยเล่นเกมแนว Turn Based มาก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ อ่านี้ก็จะเป็นฉากต่อสู้เนาะก็เขาก็จะให้เรา ลองกดใช้ skill กับเป้าหมาย อ่าของศัตรู ประมาณนี้ เนี่ยซึ่งตอนแรกก็พระเอกสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับตามตามหลักของการ์ตูนทั่วไปเนาะแล้วก็ มีฉาก cutscene ขึ้นมานะครับนี่เรากอไว้ได้แล้วก็เนี่ยได้ดาบ แล้วก็ได้กิมมัวนะครับ cover ห้าแฉก อ่า เสร็จแล้วก็ โจมตีไปจนจบ quest เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น skill ไม้ตายเนาะ อ่าซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนแล้วกัน ถึงความสวยงามของเกมนี้นะครับ กระเด็นน่ะ นะก็จะประมาณนี้สำหรับ quest ตอนนี้นะครับซึ่งเราสามารถข้ามไปได้เรื่อยๆเนาะสำหรับใครที่ รี ไอ ดี แล้วเนี่ยแต่นี่เดี๋ยวผมก็เอาให้ดูก่อนเนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้ตัวละครใหม่มานะครับก็คือยูโน่นั่นเองนะครับซึ่งตัวละครเนี่ยก็จะมีระบบทั้งหมดสามสีเนาะก็คือสามธาตุนั่นเองแล้วก็มีสามรูปแบบนะก็คือ Attacker แล้วก็ Defender นะครับแล้วก็มี Support ด้วยเนาะอีกอันนึงอะไรจำไม่ได้แล้วล่ะข้ามไปก่อนถ้างั้น อ่านี่ก็จะเป็นการ์ดนะครับสำหรับใช้อัพ skill ของตัวละครนั้นๆเนาะ นี่ก็มีตัวละครแบบ เอส ดี มาให้ด้วยนะครับ
よろしくお願いします。
อ่าในส่วนตรงนี้ก็เป็นหน้าต่างของตัวละครที่เรามีนะครับ อ่านี่เขาก็จะสอนให้เราใช้ไอเทมในการอัพ skill นะครับ อ่านี้เราก็กดตามไปเลย ภาพอย่างสวย พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นหน้าต่างของ World Map นะครับ นี่ ซึ่งตัวละครนะครับก็จะเป็นตัวแบบจิบินะครับ ตัวเล็กๆเนาะ ซึ่งทำออกมาได้แบบน่ารักเลยทีเดียวนะครับ อ่า แล้วเราก็จะสามารถเดินไปตามเมืองต่างๆได้เลยเนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็จะมี quest ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็คือเป็น quest ปราบหมี นะเราก็กด auto ได้เลยเหมือนกัน auto ก็คือมันจะสามารถเดินไปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเดินเองนะครับ อ่าเราก็จะมีแบบว่ารายละเอียดของ quest เนาะว่ามีตัวศัตรูอะไรบ้างเนาะ อ่าส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ ฝึกจัดทีมเนาะซึ่งเราก็จะสามารถใส่ตัวละครได้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ
足手まといになるなよ。
อ่าซึ่งในระบบการจัดทีมเนี่ยก็เดี๋ยวจะ ทยอยทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็ น่าจะได้เล่นแล้วแหละเกมเนี้ยเพราะว่ารู้สึกแบบว่าถูกชะตามากสำหรับภาพ แล้วก็ระบบเกมเบื้องต้นนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็ให้เราโจมตีไปเลย
風ま
นี่ดูท่ายูโน่
動乱の塔。
อย่างเท่ อ่าโดยระบบนี้นะครับก็จะมีการโจมตีแบบว่าชนะทางด้วยเนาะซึ่งอ่าตรงหัวเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาอยู่นะครับว่าจะมี Great Good แล้วก็ Bad นะเท่าที่ผมเห็นตอนนี้เนาะ ซึ่งเราก็จะตีแรงขึ้นนะครับโดยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ในการโจมตีเนี่ยที่แตกต่างกันนะครับในบางตัวเนี่ยก็จะมีการโจมตีแบบว่าโจมตีหมู่แบบนี้เนาะ อ่า ก็ให้เราเล่นไปนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่ยาก ดูดิทุกคนคือแบบภาพแบบ คือ skill แบบอย่างดีอะ่ะ แต่มันจะไปเอ่อในส่วนของ ข้อเสียเรื่องเวลาในการลง
本気で行く。
ภารกิจในแต่ละรอบเนี่ย มันจะเสียเวลาเนี่ยแหละ นี่ก็จะเป็น skill คู่นะครับ ก็คือเท่เลยเกมนี้ ทำดีมาก คือเรามาในจุดที่แบบว่าเกมมือถือ ภาพขนาดนี้แล้วอ่ะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นบอสแล้วนะครับ เราก็โจมตีไป อ่า เรียบร้อย
よっしゃー、やったぜ。
ก็จบนะครับสำหรับ quest ปราบหมี อ่า ถึงตรงนี้นะครับ เขาจะให้เราเดินไปที่หมู่บ้านเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่พระเอกอยู่นะครับ อ่า เราก็กด auto ไปเลย มันก็จะวิ่งไปตาม quest ที่มันจะให้เราไปเนาะ skip ไปเลย เสร็จแล้วก็กดไปได้เลย คือมันข้อดีตรงอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องเดินเองก็ได้อะไรเงี้ย กันงงไง แต่ว่ามันก็จะมีในส่วนของ เอ่อ map ที่เราอยู่นอก เอ่อ เส้นทางของการเดิน auto ของเราเนาะ อย่างเช่นตรงเนี้ย มันก็จะมีของ อ่า ให้เราได้มากดรับด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครแบบขยันเดินหน่อยเนี่ย ก็อาจจะเจอของที่เขาซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ อ่า เราก็กด auto ไปเลย ในตรงนี้ อ่ะ พอมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฉาก cutscene อีกเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งเราก็กดข้ามไปเลย โอเค มาถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะมาสู่จุดที่เขาจะให้เราซ้อมในการ เปิดกาชานั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันจะเด้งมาตรงนี้นะ ให้เราเปิดอันแรกนะครับ ก็ให้เรากดเปิดไปเลย นี่ก็จะเป็นหน้าตาของการเปิดกาชานะครับ อย่างสวยอ่ะ นี่ก็จะเป็นโลโก้ของหน่วยอัศวินนะครับ อ่า ซึ่งถ้าออกมาแบบนี้ มันจะการันตีในส่วนของตัว เอส เอส นะครับ เอส เอส อาร์ เนาะ อ่า นี่ก็จะเป็น หัวหน้าหน่วยตั๊กแตน
金色の
อันนี้เราก็กดข้ามไปได้เนาะ มันก็จะมีสลับ drop การ์ดด้วยนะครับ
強烈。
อ่ะผม skip ก่อน โอเคในส่วนแรกตรงนี้ ซึ่งกาชาระบบนี้มันจะสามารถให้เราสุ่มได้ทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งนะครับ จนกว่าเราจะพอใจเนาะ ซึ่งนี่มันก็จะให้เรากดนะครับ มาที่ตรงนี้เสร็จแล้วเราสามารถ save save ได้ด้วย save ในส่วนกาชาของอรอบที่เราต้องการ save ไว้ แบบนี้ อ่าซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราแบบว่าไม่พอใจอ่ะเรากลับมาสุ่มใหม่ได้เนาะแล้วถ้าเราโอเคแล้วเราค่อยกดยืนยันในการรับตัวละครพวกนั้นไปนะครับ ซึ่งในส่วนอของผู้เล่นมือใหม่ที่จะรี ไอ ดี นะครับผมแนะนำให้กดออกมาก่อนเนาะ อ่ะ โอเคมาถึงในส่วนตัวละครที่ผมแนะนำนะครับแล้วก็ดูจากหลายๆคนที่เขาได้รีกันมาแล้วแล้วก็เป็นตัวละครที่อันดับ top top ของเกมนะครับที่เขาใช้กันนะครับ ตัวที่ควรจะรีให้ได้ก็คือตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวนี้ นี่ วิลเลียมนะครับหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่หลายๆคนใช้อยู่นะครับก็เป็นตัวน่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วนะในเกมนี้ตอนนี้เนาะสำหรับตัวที่เป็นหัวหน้าหน่วยของกาชาตู้นี้เนาะ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัวที่อ่า limited เนาะสำหรับสามตัวนี้นะครับก็คือเป็น Asta นะครับร่างชุดนักเรียนอ่านี่ นี่จะเป็นร่างนี้ อ่า เสร็จแล้วต่อมาก็จะเป็นยามินะครับร่างครูพละ
おい小僧、出番だ。
ดูดิ โคตรเถื่อน อย่างเท่ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น Mimosa เนาะร่างชุดนักเรียนนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมแนะนำว่าให้หาเป็นอันดับหนึ่งซึ่งตัวนี้เลย ต่อมานะครับก็จะเป็นยามิร่างครูพละนั่นเอง
おい小僧、出番だ。
อ่า เสร็จแล้วต่อมานะครับให้เราพอหลังจากได้สองตัวเมื่อกี้แล้วหรือว่าหนึ่งในสองตัวนี้ก็ได้เนาะให้เรามาหาวิลเลียมเวนจันส์เนี่ยอ่าตัวนี้ ก็คือจะเป็นตัวที่น่าจะดีที่สุดสำหรับเกมกำลังเปิดตอนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันนะครับโดยที่ทางเกมเนี่ยเขาจะแจกตั๋วกาชาให้เราสามสิบใบให้เรามารับในช่องจดหมายนะครับ อ่าเราก็รับไปเลย เสร็จแล้วก็ออกมาข้างนอก อ่าหลังจากนั้นให้เรามาสุ่มนะครับสำหรับสามตัวนี้ซึ่งใครอยากได้ตัวไหนก็ได้เนาะแต่ตัวที่แนะนำผมแนะนำเป็น Mimosa นะครับซึ่งเป็นตัวละคร support ที่สามารถ ชุบชีวิตด้วย น่าจะเป็นตัวเดียวในเกมนะมั้งตอนเนี้ย อ่าซึ่งตัวอื่นเนี่ยก็อาจจะหาตัวมาแทนได้นะครับหรือว่าใครอยากได้ทั้งหมดเลยเนี่ยก็ไม่ว่ากันเนาะสำหรับคนที่พอมีกำลังทรัพย์หรือว่าอยากจะเติมเนาะหรือว่าใครอยากจะไปรอเติมใน เซิร์ฟไทยก็ได้นะครับในอีกน่าอีกเดือนเดียวอ่าก็น่าจะได้เล่นกันแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟไทยก็น่าจะมีภาษาไทยรวมถึงภาคไทยด้วยมั้งน่าจะจำไม่ผิดเนาะอ่า โอเคเรามาสุ่มกันเลย รอบแรก ประตูทองนะครับ เนี่ยถ้าพ่อมดเนี่ยอ้าปากเงี้ยแสดงว่าการันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัว อ่ะนี่ได้สองตัวเลย ตัวแรกยังไง
あいつにだけ
อ่า
負けたくない。
ยูโน่นะครับ อ่าตรงนี้ผมขอไม่ skip แล้วกันเนาะ
今ここで限界を超えろ。
อ่าก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะได้ตัว rate เป็นยังไงนะ
おい小僧、
นี่มาแล้วครับ
出番だ。
ยามีร่างคูพละครับโอ้โห โลเดียว เผลอๆอาจจะใช้ ไอ ดี นี้เลยก็ได้นะ อ่า ดูต่อได้อะไรต่อ กระทิง
お任せください。
เฮ้ยอย่าบอกนะแอสตาโอ้โห
友達になろう。
สองตัว โคตรเถื่อน ได้ limited หน้าตู้สองตัวทุกคน โลเดียว เอาละเอาละอย่างนี้มีเปอร์เซ็นต์ได้สามตัวเลยเนี่ย
私
โหตัวนี้แม่งอย่างเท่อะ
はあの方のために戦う。
โคตร dark ตั๊กแตน
この俺様がいれば全て解決。
โหไอ้นี่มัน ตัวกิกกี้ในเกมไอ้ในการ์ตูนนี่หว่า
この俺様がいれば全て解決。
สองตัวเลยโอ้โห มาเยอะเกิน โอ้การ์ดนี้ก็ได้สองใบเลย อ่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตัวละครที่เป็นหน้าตู้นะครับสำหรับตัว limited สองตัวเลยนะครับซึ่งสองตัวนี้ก็แนะนำนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดหา Mimosa อีกนะครับ ขอให้ได้แล้วกันถ้าได้นี่ผมใช้ ไอ ดี นี้เลย บอกเลย โอ้โหไม่ลืมตา อ่ะไม่เป็นไร
姉さんの
อ่ะเดี๋ยวผมกด skip ไปหน่อยแล้วกัน
金色。
skip เลย อ่ะเดี๋ยวออกมาเข้าใหม่ดีกว่า อ่าเผื่อแบบเขาจะ reset rate ให้เรามารอบสุดท้าย Mimosa จัดไป ลืมตา ไปยังนั่นไง เอาว่ะมีลุ้นว่ะทุกคน โอ้โหลุ้งอันเดียว
男マグナ様のお通りだ。
แม็กนานะครับ โอ้โหได้การ์ดมา ไม่ได้ตัวแต่ได้การ์ดแทน
君たちかわいいね。
น่าจะจบละสำหรับกาชา เอส เอส อาร์ ตอนนี้นะครับ เพราะว่าการ์ดเมื่อกี้ออกมาละ
男マグナ。
ผม skip เลย อ่า ตอนนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ อ่ะ หลังจากที่เราสุ่ม สามสิบ ใบครบไปแล้วเนี่ย ให้เรากลับมาที่ตรงนี้เลย แล้วเราก็เข้าไปสุ่มต่อ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันก็จะ save ตรงนี้ไว้เนาะ ซึ่งถ้าใครไม่เอาตรงนี้เราสามารถกดตรงนี้แล้วก็สุ่มอีกรอบได้เลย ซึ่งตรงนี้นะครับ เราจะหาวิลเลียมนะครับ อ่า เนี่ย ถ้าไม่ลืมตาอย่างเงี้ย ผม skip ข้ามเลย ซึ่งโอกาสที่วิลเลียมจะออกเนี่ย ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่ามันจะได้ทั้งหมดยี่สิบรอบเลยนะครับ
何？おじさんの力が必要？おじさんも娘が三。
อันนี้ก็จะได้ตัวนี้มาเนาะ อ่า เสร็จแล้วก็ไปเลย รัวๆ โห ถ้าแบบว่าประตูสีแบบสีเงินอย่างเงี้ย
ただ強い者が
ไม่น่าสวยละ
生き残る。弱い者は排除。
อ่ะ ต่อ อ่ะ เนี่ยมันจะต้องเป็นประตูแบบเนี้ย ถึงจะออกมาดูดีเนาะ แล้วก็เนี่ยลืมตาอ้าปากประมาณเนี้ย ใช้ได้เลย เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวิลเลียมจะออกตอนไหน ยังไง
野蛮なお客には帰ってもらおう。
นี่ไงใช่ปะ นี่ไง
私が仕切らせてもらうよ。
มาแล้วครับสำหรับวิลเลียมนะครับ หัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณนะครับ อ่า ถือว่าโอเคละสำหรับการ รีไอดี รอบนี้ อ่า ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าใครอยาก save ไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่งสุ่มไปได้แค่สี่รอบนะครับ เผื่อแบบว่าได้วิลเลียม แล้วก็มีการ์ดของวิลเลียมด้วยเนี่ย มันก็จะดีกว่านี้นะครับ ซึ่งให้เรามาตรงเมนูทางฝั่งขวาสุดนะครับ อ่า เสร็จแล้วตรงนี้ให้เรากดทางฝั่งสีส้มเนาะ มันจะเป็นการเปลี่ยน อ่า สลับเข้าไป ซึ่งตอนนี้เรา save หน้า อ่า การรี อ่า การสุ่มรอบนี้ไปแล้ว อ่า ซึ่งเราสามารถสุ่มต่อได้เลย อ่า
見せてやる。王族シルバ家の力を。
อันนี้ก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับประมาณนี้เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็เนี่ยดูได้ว่าเนี่ยตอนนี้เรา save ทางฝั่งซ้ายไว้อยู่ เห็นไหม ถ้าฝั่งขวาเนี่ยถ้าเราจะเอาก็กดสีส้มไปมันก็จะไปแทน แล้วแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยก็หายไปเลยนะ กลับมาไม่ได้อีกต่อไป อ่า เสร็จแล้วใครยังไม่พอใจเนี่ยก็สามารถสุ่มได้อีก ซึ่งวิลเลียมเนี่ยผมมองว่าออกไม่ยากนะสำหรับการสุ่มตู้แบบเนี้ย อ่า ซึ่งให้เราหารีหาตัวละครหน้าตู้ อ่า ที่เป็น limited เป็นหลักจะดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ อ่า ก็จะประมาณนี้เลย
さあ、ぶっ先がい見せ。
てみろや。キャッキャ、
อันนี้ก็ดูแบบ
ドイツを裂けばいいんだ。
โคตรเถื่อน อ่ะโอเค เดี๋ยวสุ่มให้ดูคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกัน ต่อมานะครับเราจะมาพูดกันในส่วนของการ รี ไอ ดี เนาะหรือว่าการผูก ไอ ดี นั่นเองนะครับ ให้เรามาตรงที่อ่า Black Clover ตรงฝั่งขวาบนเนาะอ่าเนี่ยสีส้มอันนี้ เสร็จแล้วให้เรามาที่ตัวรูปฟันเฟืองนะครับ จากนั้นสังเกตเมนูทางซ้ายมือนะครับ ให้เรามา ล่างสุดแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างเนาะ ซึ่งเราสังเกตนะครับมันจะมี สาม เมนูใหญ่ๆเนาะซึ่งถ้าเราเอ่อโอเคแล้วเราให้เรามาผูก ไอ ดี นะครับสำหรับการผูก ไอ ดี เอ่ออีเมลเนาะหรือว่า Apple ไอ ดี ก็ได้นะครับสำหรับเอ่อให้เราสังเกตตรงนี่บรรทัดนี้เนาะเนี่ยผมจะจิ้มไว้ให้ดู ให้เราเลือกทางฝั่งซ้ายนะครับที่ไม่ใช่สีแดงเนาะถ้าใครอยากจะรี ไอ ดี นะครับให้มาที่ข้างล่างสุดอ่าเนี่ยบรรทัดนี้ ซึ่งให้กดสีแดงไปแล้วมันจะมีให้ขึ้นคำว่า Black Clover นะครับให้เราพิมพ์มันจะขึ้นคำว่า Black Clover ตรงนี้นะครับให้เราพิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ให้เหมือนกับเขาเลยนะครับแล้วก็กดปุ่มสีแดงไปอีกหนึ่งรอบเนาะ ซึ่งเท่านี้นะครับมันก็จะทำการรีเซ็ตแล้วก็ลบ ไอ ดี นี้ทิ้งไปนะครับก็เป็นอันจบในการรี ไอ ดี เนาะเราก็วนในการทำภารกิจเหมือนอย่างที่ต้นคลิปผ่านมานะครับก็จะเป็นการรีวนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ตัวละครที่เราอยากได้เนาะสำหรับการรี ไอ ดี ในรอบนี้นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ